สวัสดีค่ะพี่น้องประเด็นสิไป ลงคะแนนแล้วบัดนี้ นี่กำลังฝนตกเด้อพี่น้องฝนตก เอ้าตรงนี้เขารื้อออกแล้วเหรอเพิ่งดู เมื่อวานเข้ามาลืมดู ที่ของหมู่บ้านเลยเขาถึงบอกให้รื้อออก
เอาใบมาแล้วใบ
โอ้ย
ไปเลย
ไปอะไร
เดี๋ยวแค่บัตรไปหนึ่ง เรามาเรามาอัดฉีดร้านนี้กันไหม ล้างฝุ่นหน่อยฝุ่นมันเลย ฝุ่นในหน้ารถต้องฉีดออก
กลับมาค่อยมาล้าง โอ้รถติดยาวเลย เขาไปลงคะแนนกันนะมั้งติดยาวเลย รถติดยาวเลยพี่น้อง บรรยากาศ บรรยากาศบรรยากาศ โอ้รถติดยาวเหยียดเลย รถไปเลือกตั้ง
ไปมาคนมาตอนบ่ายเยอะเลยนะ
อืม ถ้ามาแต่เช้าก็ได้ไว มาแต่เช้าก็ได้ไว คนไปเห็นข่าวเขาว่าคนไปเลือกตั้งหลายหลาย คนไปเลือกตั้งเยอะมากเลยไปใช้สิทธิ์
เศรษฐกิจมันแย่เขาก็ทนไม่ไหวเขาก็ออกมาจะเปลี่ยน
อืม อืม
เบอร์ยังไม่รู้เบอร์อะไร
แม่กำลังอัดคลิป รถติดเลยวันนี้ปานในเมือง
กลับไปเอามอเตอร์ไซค์ดีกว่ามั้ย นะ กลับไปมอเตอร์ไซค์มา ง่ายกว่าเยอะเลย
มอเตอร์ไซค์ฝนตกมันก็เปียกอีกแล้ว
แค่เปียก
นี่แม่ไม่ได้เอาร่มมาด้วย
นี่แค่เปียก
ทุกทีไปก็เอาร่มมานั่งรถใหญ่เนี่ย
มันเปียกแต่ก็หาย
ดี ไม่อยากให้เปียกอยากนั่งสบายมอเตอร์ไซค์ไม่สบายก้น โอ้คนมาเยอะจังเลย มากันเป็นแถวเป็นแนวเลย
ไม่มีที่จอดรถ
คนไปลงคะแนนเสียงเยอะจังเลยเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศ บรรยากาศ อันนี้เขาก็ขายเหรอ ขายอาคารพาณิชย์ คนมาซื้อก็มี ขายอาคารพาณิชย์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
เอา ไปอ่ะ ที่ฝุ่นเยอะๆข้างในไม่ใส่แมสไม่ได้อ่ะคน หมาคนแมวก็ปากหมด นี่มีแต่คนหมาคนแมวเยอะเลยนะ เดี๋ยวต้องหาไอ้ผ้ากาวเล็กๆมาแปะแปะเอาคนหมาคนแมวออก เยอะมากเลย เพราะว่าเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าบางทีมันก็เข้าจมูก ขนแมวขนหมาเยอะ นี่ก็ขาย มีเงินก็มาซื้อเด้อพี่น้องเขาก็สิขายคือกันนะ ขายเราก็ทำเป็นช่องที่อยู่สามชั้น ช่องใครช่องมัน อากาศร้อนเนาะ ร้อนมากร้อนมาก
ไฟแดง
ติดไฟแดงข้างหน้านั่น พี่น้องรถติดเป็นแถวละแนวละแนวเลย รถติดยาวเหยียดเลยคงจะไปเลือกตั้ง เลือกตั้งเลือกตั้ง ฝนตกก็ดีเหมือนกันนะฝุ่นไม่ค่อยมี ฝนตกก็ดีเหมือนกันฝุ่นละอองไม่ค่อยมี ถนนสุด ช่างต้องมาเทไว้อีก เดี๋ยวฝนตกมาก็ยากอีก อืมติดไฟแดงอีกแล้วพี่น้องไม่ได้ไปใส่มาใส่ รถติดไฟแดง
กลับแล้วเนี่ยไม่ให้มันติด
อืม
กลับเลือกเสร็จแล้วเนี่ยกลับแล้วเนี่ยกทมเนี่ย
เดี๋ยว
กลับมาเริ่มกลับแล้วเนี่ย ทางหลัก รถเรือติด อันนี้พวกที่เลือกเสร็จเนี่ย เนี่ยพวกที่เลือกเสร็จแล้วกลับเนี่ย
อ๋อเป็นแถวเป็นแนวยาวเหยียดเลย
เนี่ยถ้าในพวกนี้เลือกเสร็จแล้วกลับ
อืมใช่ มีแต่คนมีรถ
เลือกเสร็จก็กลับไปเลย ฝนตกเขาก็รถมา
อืม
แล้วก็กลับก็มาติดกันเก่า
บรรยากาศไปเลือกตั้งเด้อพี่น้อง ไปเลือกตั้ง เอาแมสปิดปากไหม มีไหม ไม่มีมาเอากับแม่นะ ของแม่เยอะเลย ของแม่เยอะเลย โรงเรียนหนองแขม อันนี้โรงเรียนหนองแขมโอ้ปีนั้นก็มานี่แหละโรงเรียนหนองแขมนี่แหละปีนั้น ก็มานี่แหละ โรงเรียนหนองแขมพี่น้อง ร่มๆนั่นเหรอ
หน่วย
ทำไมไม่อยู่ใกล้ๆนี่ล่ะไปไกลจังอ่ะ ฮะใกล้ๆนี่เยอะแยะนะไปใกล้ๆสิ ฮะ เดี๋ยวรถคันนี้ถอยออกแล้วเอาจอดไว้นี่จริง
เออขับเองขับอยู่ขับอยู่
นี่โรงเรียนบ้านหนองแขม ประเด็นขอจบคลิปไว้ซ้ำนี่ก่อนเด้อพี่น้องเอาไว้ติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ